สภาพ เอเข้าเอเข้าพี่ชาย เฮ้ยผมมาแล้ว เออ เอ้ยดูแล้วผมน่าจะเกิดใกล้ B ครับผมน่าจะเกิด B นะเดี๋ยวกัน B ไว้ให้ครับผม เอ้ยเดี๋ยวผมปาให้ก่อนพี่ ปาดักไว้ให้ B เงียบครับผม เฮ้ยเอาละรู้สึกว่า อะดรีนาลีนสูบฉีด <laughs> เริ่มกลับมา คือครั้งอีกครั้ง หลังจาก cooldown รอห้องไป15 นาที <laughs> ไม่มีนะพี่ทำ B ก็เงียบเหมือนกันครับ สวย มาละประเดิม first blood ของ map แรกมิทาว <laughs> อ่า เฮ้ยหน้ากลาง โอเคพี่เอ้ยเดี๋ยวผมไหลให้ โอ้โหไม่โดน <laughs> โอ้โห โอ้โห A2 เลยครับ เรียบร้อยพี่สุดท้ายสุดท้าย เฮ้ย เอ้า โดนเชย โอ้ reflex แบบมัวๆ <laughs> โอเค เฮ้ยกระจกไปแตก <laughs> เหมือนจะเอเหมือนเดิมพี่ อ๋อ โอ้โหปาจิตตะกา <laughs> โอ้โหเกือบสู้คิด ปาติดชีวิตเปลี่ยน โอเคพี่เอ้ยเสียงอุโมงค์เอครับ สวย อีตัวพี่อุโมงค์เอตัวครับ กลางเข้า sorry ขอโทษเลย สวย
นี่ไงเข้าบีแล้ว
พี่เจอนะพี่โอ้โห การ support คือโหดมาก ผมเล่นเป็นไกลเดียว เอาพินแดดมาแล้ว
กลางเชื่อมเอง
เดี๋ยว รอปีแบบขาดเลยพี่ เฮ้ยบีมาบีมา ระเบิดดักไว้ได้ผลแล้ว <laughs> บันไดบีตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวผมล็อกให้ขาดๆเลยพี่นะครับพี่ ถ้าคือผมคิดเมื่อไหร่ก็คือบีเข้านะ <laughs> มุมนี้คือแบบไม่ต้องได้หนีอะ พอสุดครับผมเออ โหแล้วจะพินแดดเขาเรียกว่าไรเฟิลจู่โจมเป็นไกลในรอบ หลายเดือนเลยก็ว่าได้ ไม่รู้ว่าจะยังเล่นยิงโดนอยู่ไหม
รอเติม
น่าจะ A อะพี่ B ไม่มีแล้ว
กลางสองสามสอง
โอ้โห คือทีเด็ดทีมเราแบบโคตร โอ้โห เกิน
กลาง
แล้วโคตรลั่นจังหวะนี้ เฮ้ยบีครับบีมาครับ สวยพี่ผมครับ โอ้ คือแบบว่าซับกันแบบไม่ต้องจงต้องแจ้งแล้วเดี๋ยวนี้ เออเป็นงานเกิน
มาแล้วมาแล้ว
สวยพี่ เฮ้ยผมรู้สึกว่า energy ผมแบบยังไม่เต็มร้อยอะมันแบบ มันยัง <laughs> มันยังรู้สึกซึมๆอยู่อะพี่นิดนึง
เฮ้ย
<laughs> ยัง
ซาก
งงเงียงงเงียอยู่ บีเงียบเลยครับเออคือเวลาแบบเจอตี้ที่เล่นเกมบุกแบบช้าๆเงี้ยจะรู้สึกว่าตึงมากๆเลย
เลือก โดนละ
คือผมจะเก่งๆอะแบบ
อยู่
<laughs> ต้องตั้งรับรอแบบว่าไม่รู้เขาจะมาแบบแผนไหนนะครับ
ออกเออะ วัดแล้ว
<laughs> จะต่างกับ feel ที่แบบว่าวิ่งบวกกันเลยเงี้ย อันนี้ไม่รู้ว่า อยู่ดีจะแบบพรวดเข้ามาเลยหรือเปล่า
โหแล้วก็ไป
เฮ้ยบีมา นี่ไง ผมที่ตั้งรับรอตั้งนาน พอเขามาหัวแตก โอ้โห เอาปืนไกลตั้งไว้อย่างดีนะครับผม โดนทีเจ็ดเฟิร์สหัว แบบเสี้ยววินาที
ตัวเลย
<laughs> ไม่เล่นละพินแบท ท่อเลย อุ๊ยโอ้โหระเบิดตัวเองอะไรของผมวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย โอเคครับพี่ชายรอแป๊บ ไม่ได้แล้วรู้สึกว่าเรา ไม่จริงจังมากพอหรือเปล่า สภาพ เอเข้าเอเข้าพี่ชาย เฮ้ยผมมาแล้ว เออ เอาแล้วไงมันโดนได้ไง โอ้แล้ว ผมเข้าใจ feel T70 เนี่ยคือ T77 เนี่ยแบบ มันสร้างปาฏิหาริย์ให้กับผมเนี่ย นัดตอนนัดแล้ว ทุกอย่างพลิกได้ด้วย T77 แบบงงๆนะครับผม โหยังช็อตเมื่อกี้คือพอโบโบแล้ว position เกมก็คือเปลี่ยนเลยนะครับ <laughs> จากแบบเข้ายึด bomb ได้แล้วเนี่ยโดดไปโบะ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 ด้วย T77 ทุกอย่างเปลี่ยนเลย <laughs> อะไรก็เป็นไปได้ อย่างชอบเลยคือถ้าโอ้โห เป็นปืนไกลผมไม่สามารถจะเล่นได้แบบนั้นจริง จริงครับพี่ชาย เฮ้ยบีมา บีเขาหนึ่ง เออบีเข้า อ้าวหาย พี่ถอยไปแล้ว วิ่งเข้ามาแล้วก็กลับแล้ว คือเหมือนเขาแบบมีแผนบุกอยู่นะฝั่งนู้น ไม่แบบไม่ได้เดินเข้ามาเลยอะ บีเข้าละเนี่ยแบบเข้าพร้อมกัน เอ้ยอีกตัวพี่ โอเค สวยครับผม T77 สำลิดผลอีกแล้ว แล้วคือห้องนี้ไม่ได้โนอะไรเลยครับใช้ได้หมด Let's go <laughs> ต้องรอลุ้นครับผมน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าดูจาก <laughs> ชื่อห้องแล้ว โหแบบ น่าจะได้ตึง อุ้ยลูกโป่งน้ำ <laughs> โอ้โห อุ้ยขอโทษขอโทษพี่ผมไม่เช็คในบีอะ บีได้บีได้ แผนบีนะครับ โอ้โห ฟอร์ซอมบี้สวยครับผม <laughs> บอกเลยว่าครบเซตครับผมลูกโป่งน้ำ Barrett ซอมบี้ Slayer <laughs> เข้าใจละ โอ้แล้วตึงจริงครับ เฮ้ยลองประตูคู่พี่ หาเด้งเล็กน้อย ไปอยู่ ไปอยู่ เขาบีได้ครับผมแพ้แล้วไม่สนแล้ว
Bomb has been planted.
รอลูกซองนะพี่ อุ้ย บาเลต บ้านเราไปยาวปะ ไปยาวไปยาวพี่ โอ้ my god สวย <laughs> โอ้แล้วจังหวะนี้
All right, let's move out.
เฮ้ยเห็นไหมพี่ T7 เนี่ย สามารถต่อกรได้กับอุ๊ยโอ้โห กี้พูดไม่ทันขาดคำเลย
Bomb defused.
คำบอกเลย T7 นี่ต่อกรได้ทุกรูปแบบหัวแตก โดนซอมบี้เป่าโอ้โหปิวเลยเมื่อกี้ อะไรกันครับเนี่ย อาศัยความไว จังหวะนี้ แล้วเอ้ย ไม่รู้ครับซองอยู่ตรงไหนไม่รู้แล้วผมเข้า A แล้ว move A
Bomb has been planted.
ห้องแดงเจอครับใครอยู่ห้องแดงโอ้โห โอ้โห
Mission success.
รัวก็ทีเจ็ดของผมเลยซองเขาแล้ว <laughs> กลยุทธ์บุกแบบสายฟ้าแลบนะครับผม จู่โจมทุกเส้นทาง หน้าห้องแดงครับ ดูความรัวของลูกซองเขา เฮ้ย
Headshot.
<laughs>
Bomb has been planted.
รับทราบ ตัวท้ายพี่ใช่ป่ะ โอ้โห
Red team win.
T77 เอาเรื่อง